ในช่วงการแข่งขันในลำดับต่อไปครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสี่ท่านนะคะรู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งนะคะ
ครับ
ที่ให้มีโอกาสในการมาร่วมความงดงามรังสรรค์ความงดงามสื่อสารให้กับ ทั่วโลกเลยไม่ว่าธรรมดานะคะ เพราะว่าเราสื่อสารออนไลน์เนาะ สำหรับหลังพิธีเปิดนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศที่ต้องประทับใจทุกท่านอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าจะเป็นการ ร่วมนะคะ พิณนะคะบรรเลงพิณ
บรรเลงพิณนะครับ
นะคะ
แล้วก็เปิดด้วยการ ตีข้าวนะครับฟาดข้าวนะครับโดยท่านประธานวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านประธานนะครับนางเฉลิมขวัญนอตระกูลนะครับนายกองค์การบริ่หารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับให้เกียรติมาเป็นประธานนะครับในพิธีกิจกรรมวันนี้นะครับกิจกรรม
ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้สาวฟาดข้าวผู้บอกดีพิณออนซอนถิ่นภูไทยนะครับครั้งแรกเลยประจำปีพุทธศักราช 2568 ครับพี่คุณจุ๋ยครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ เรานับว่าเป็นครั้งแรกนะคะ เพราะว่าเราจะมีครั้งต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ต่อนะคะในปีต่อไปนะคะ เพราะว่าในภาพรวมนั้นนะคะ ในภาพรวมนั้นทุกท่านนะคะก็จะได้รับนะคะ อ๋อ ท่านผู้ใหญ่บ้านเป็นห่วงนะคะ ผู้ใดบ่ได้เฮ็ดปีมาเด้อค่ะ เรามีวัตถุดิบให้นะคะ แต่ท่านต้องทำเองนะคะ เราจะมีเกลียวเกี่ยวข้าวก็ ต่อสั่งข้าวสดสดเขียวๆนะคะ ให้ท่านนะคะได้รังสรรค์ด้วยฝีมือของท่านเองได้นะคะ ในตอนนี้สามารถแจ้งได้กับคณะกรรมการของเรานะคะ ซึ่งในตอนนี้นะคะ คณะกรรมการของเรานะคะ
ครับขณะนี้ผมมายืนอยู่บริเวณ
กำลังประชุมอยู่นะคะว่าเกณฑ์กติกามีอะไรเพื่อความชัดเจนบริสุทธิ์ยุติธรรมโปร่งใสนะคะคุณได้ค่ะ
หน้าประรำพิธีนะครับหรือ หน้า เวทีกลางนะครับ ของ งานนะครับ
คลอดแล้ว
นะคะ
งานฟาดเขานะครับ
นะครับกติกาครับคุณหลุยครับ
เพิ่นก็เตรียมวัสดุ
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะออกมาแบบ
อุปกรณ์ไว้นะครับ
กว่าจะได้นะครับเพราะว่าได้จาก
ก็ได้
ค่ะ
ตกผลึกมาจากทำ จากการระดม
มัดเขาครับมัดเขา
ของความคิดของท่านกรรมการทุกท่านนะครับว่าจะมี
ค่ะ
ก็จะ
เทคนิคลูกเล่นนะครับในการเป่าปีสังข้าว
1 2 3 4
10 คะแน
หลายทีมอยู่ครับหลายทีมเข้ามาแข่งขันครับ
น
ลีลาด้วยนะเป่า
หลายทีมมาแข่งขัน
ค่ะ
ด้วยต้องมีลีลานะครับต้องมีเอวหวานเอวอ่อนนะครับแสดงออกมาอีก 10คะแนนนะครับ
เนี่ย เออ ค่ะเป็น20 แล้วค่ะ
ความคิดสร้างสรรค์ในการบรรเลงนะครับบรรเลงออกมาอีก5คะแนนนะครับ
มันเป็นเปาซื่อๆบอก
แนนครับเป็นบทเพลงหรือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ท่าทางจังหวะลีลานะครับท่วงท่า
ป๊าด คุณน่ะ ป๊าดสมมติเป็นตาสะอ่อน
แล้วก็ทำนองนะครับจังหวะทำนองเพิ่มอีก5คะแนนนะครับ
ค่ะ ค่ะรวมทั้งหมดเป็น
30คะแนนครับพี่ดุยครับ
ค่ะเราก็มาลุ้นกันนะคะ
อันนี้ก็เป็นเกณฑ์กติกานะครับไม่ทราบว่า
ค่ะ
สมัครครบกันหรือยังนะครับสมัครครบกันหรือยังทั้ง12ทีมด้วยกันนะครับ
ค่ะครบไหมคะ ทุกท่านคะ ทีนี้เราจะเก็บตัวนักกีฬาตรงไหนดีคะ เราจะได้แบบว่าได้เชิญนักกีฬานะคะมานั่งรวมกันนะคะ
ครับการฟาดเข้ามานี่ก็ เพิ่นก็เตรีย มมัดเข้ามาครับ
ครับ
ทุกท่านก็จะได้
นี่มัดเข้าครับพี่น้อง
พร้อมที่จะ
มัดเข้ามา
ลงสู่สนามการแข่งขันนะคะ
มัดเข้าสงสัยมัดเข้าดอนะน้อง
วิธีการแข่งขันนะครับก็คือนักกีฬาแต่ละท่านนะครับ
แล้วก็
ที่แรนดอมแล้วก็จับฉลากมาแล้วขึ้นเวทีทีละคนนะครับพี่สุวิทย์แล้วก็มาแสดงนะครับเป่า
ไม้ฟาดเขาครับไม้ฟาดเขา ไม้ฟาดเขา
ค่ะ
ปี่ด้วยทางข้าวนะครับเป็นบทเพลงหรือว่าที่เราตัดเตรียมมานะครับให้ผู้ชมแขกผู้เกียรติทุกท่านได้รับชมด้วยกันตรงนี้ท่านคณะกรรมการนะครับ
อั นนี้เป็น กระด้งพี่น้อง อันนี้เป็นกระด้งนะพี่น้อง โอ้โห
ประจำอยู่บริเวณ
มาครับมาครับ
เต็นท์กองอำนวยการนะครับที่จะรอให้คะแนนอยู่นะครับ
อันนี้สวัสดีครับ อันนี้เป็นกระด้งนี่ครับ วัสดุเพิ่นนะครับ
กติการวมทั้งหมดก็ 30คะแนนด้วยกันครับ
เตรียมไว้เลยครับนี่ แล้วก็มี
กรรมการของ
ได้
ทุกท่านคะ กรรมการถ้าหากพร้อมแล้วท่านนั่งประจำที่ได้เลย
ได้ไม้ตีครับไม้ห้องนี่ครับเนี่ย
เพราะว่าก็จะได้มองเห็นว่าตอนนี้นะคะกรรมการพร้อมหรือยังนักกีฬาพร้อมหรือยังคุณหมอแต้มคะ
ไม้เป็นเหี่ยวห้องครับเนี่ย ไม้ฟาด วันนี้พอนะครับพี่น้อง เตรียมไว้
เช็คคณะกรรมการแล้วก็เช็คนักกีฬาให้นั่งอยู่ใน
ทุกจุดเลยครับ ทุกจุดหอด เวทีไปแล้วครับ
พื้นที่นะคะเราก็จะได้เห็นว่าตอนนี้
ขับไปเลาะเบื้องครับพี่น้องบันไดเผือเลยครับ
พร้อมหรือยังนะคะเป็นการเช็คความพร้อมนะคะ
ไปในงานครับ
นอกจากนักกีฬาจะซุ่มแล้วกรรมการเราก็ซุ่มด้วยนะครับ
ในตอน เราซุ่มบ้างนะคะ
นะเปิด
นะอันนี้เพิ่นจัด อัน สินค้าไว้นะครับพี่น้อง
จักสาร
จักสารบ่เอามาแต่เลิกครับนี่
โอ้อบตมันสอนแล้วก็มาเอ็ดเอง
โอ้ไม่เองบ่โอ้ เอกตาเนาะมีได้หวายคือตะเก้าเนาะมือนี้เนาะ เมื่อหวาย
แต่ว่าเล่นแบบใหม่ก็ได้
อันนี้เล่นแบบหวายเนาะ ลายงามอยู่ครับพี่น้อง
ตั้งแต่50 บาท
โอ้โอ้ครับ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 
ราคาค่ะ
ครับครับว่าคักอยู่ครับอยู่ครับ กามาคณะนี้ครับสวัสดีครับคุณยายครับ เอ็ดเผือนอครับอยู่นี่ คือแต่งตัวชุดผู้ไทย งามแท้ เอ็นอันนี้เป็น แค่พื้นบ้านเฮาวันนี้ บ่ พ่อเอาบ่ ภาษาผู้ไทยวันเลยก่อน เปลี่ยนจาก มีอันคำว่าท่อนี่ภาษาผู้ไทยว่าคำหนึ่งเด้ นั่นละนั่นละ มาละทีมภาษาเฮาหลายเลยเด้ <laughs> แม่นบ่ ตำหูนะแม่นบ่ครับ เพิ่นตำหูเด้ครับพี่น้อง อันนี้ผู้เมื่อนี่มันเป็นภาษากลางแล้วเป็นท่อเพิ่นว่า นะ อันนี้แม่นหมดบ่ครับนี่ ตำหมดนี่อันนี้ย้อมข้ามบ่ครับเด้อย้อมไปเลย โอ้ข้ามตะเก้ามีได้แล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ มีได้ผู้กู้แล้วเนาะ ผู้เฒ่ารุ่นนี้ตะเก้าเนี่ยมือดำหมดเด้ แม่นบ่ครับ เพิ่นย้อมข้ามนะ <laughs> ไปคั้นข้ามเลยเนาะสีดำหมดละมือ ครับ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  นี่แหละครับเป็นฝีมือของ ชุมชนครับของหมู่บ้านเพิ่นนะครับบ้านกูกุ้ง ครับครับไปเลาะทางนี้ครับมา ได้เผยทางใน เข้ามาดูนี่ครับเป็นหัวเจียวงานไม่ได้ครับนี่ หัวเจียวงานคือเพิ่นแข่งฟาดเข้าครับ ฟาดเข้า คือได้เข้าไว้ใช่ครับนี่ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับครับโอเค เดี๋ยวผมสร้างอันนี้ก่อนเรียบร้อยก่อน ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมบ่าวภูไทบ้านแวงครับขอสอบถามนะครับ
เอาท่านนี่มาอยู่บ่
บ้านนี้ยังเกี่ยวเข้าอยู่ไหมเนาะ
บ่ไงลองเนาะ
บางส่วนบอกรถเกี่ยวนี่มีค่อยเห็นบอกครับ จากบ้านผมรถเกี่ยวหลายเลยนะ
เกี่ยวกับมีอยู่
ได้บอก
แต่ว่าก็ได้อยู่
โอ้ วันนี้เป็นงานนี่ต้องเตรียมไว้มั้งครับนี่
แม่น
ต้องเตรียมเป็นข้าวดอป่ะครับ
อันนี้มันเขาดอครับ
ข้าวดอเนาะ โอ้จัดทุกปีป่ะครับงาน
ปีนี้ปีแรกเลยครับ
โอ้เป็นปีแรกเนาะ พักอยู่ได้ผมเบิ่งนะพักอยู่
ครับ
ครับครับครับ
ได้
ครับครับ เอา นี่เป็นข้อมูลจากของ หมู่บ้านนะครับเป็นฟาดเข้าครับ
เนื้อก็ได้
เขามาเลาะทางนี้ครับวันนี้พี่น้อง กำลัง เตรียมตัวเลยครับแต่งตัวอยู่ครับพี่น้อง กลุ่มต่างๆเนี่ย เพิ่นก็มีการ วางสินค้านะครับพื้นบ้านเฮาหลายมองหน่วยงาน หลายหน่วยงานครับมานี่ เดี๋ยวสอบถามเลย
เดี๋ยวจังจะกลับมาค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมบ่าวภูไทบ้านแวงครับมาสอบถามเห็นอันนี้นะครับ
ข้าวหลาม
ไม้เพลครับนี่มาเขา
ไม้ป๊อค่ะ
ไม้เปาะยั่งอยู่บ่ไม้เปาะผมมือ โอ้อยู่ผู้เลยเนาะ
ผู้เบยบ้านห้วยแดง
บ้านห้วยแดงคุณบ่โอ้ไม้เปาะบ้านผมก็ได้อยู่เพราะว่าตายทีบัด เงินใหม่บ่ ไปเจ้เท่เด้นี่เนาะไม้นี่ โอ้เอาไปเลยเอ็ดในมันนี่เข้าไปเลยเข้าดักกั้มบ่
ข้าวขาวนี่แหละค่ะ
เข้าขาวบ่ โอ้ เพิ่นเตรียมมาหลายเด้อทั้ง ที่เหลือนะครับ โอ้หน่อไม้พร้อมนะครับ ครับครับ บ้านห้วยแดงได้ยินแต่ซื้อครับไปทั้งเรื่องบ้านห้วยแดงนี่
บ้านห้วยแดงขึ้นไปนี่แล้วค่ะ
เอาเงินผู้นี่ดิ
แม่น
เยอะ
ขึ้นไปนี่แล้วค่ะ
บ่ห้าเงินผู้เลยบ่
แม่นค่ะ
ทางไงบ่ครับ
ลาดยางกักเลยค่ะ
โอ้ได้วิ่งว่ามบ่ครับทั้งหมด วิ่งว่ามบ่
งามค่ะงาม
เดี๋ยวท่องเที่ยวบ่
แม่นค่ะ
ผมก็ได้ยินแต่พี่น้องเว้าฟังอยู่เพิ่นว่า
ผู้ไทยกับซ้ำ
โอ้แม่นอยู่ดอกอากาศดีมันก็งามเว้ยเนาะ
บรรยากาศหนาว
ครับครับ
หน้านี้มันจะหนาว
หนาวก็อากาศพอดีอยู่ครับเริ่มต้น ครับครับ ครับ ครับนี่หน่อไม้คู่วิเชียร บ้านห้วยแดงครับ
เธอมาเยอะบอกข้าวหลาม
มาเลาะซุ้มทางนี้ครับ
ขนมข้าวพองอบกรอบจากข้าวออร์แกนิกค่ะ
ข้าวออร์แกนิก
นาโก
ตำบลนา
นาโกค่ะ
อยู่ทางเลยเนาะตำบลนาโกนี่
นาโกค่ะอำเภอกุฉินารายณ์
อยู่ บ่อยู่ทางเลออยู่ทางเลอ
อยู่ทางไปเขาวงค่ะ
ไปทางเขาวงบ่โอ้ทางพุทธเนาะ
ค่ะใช่ค่ะชิมได้นะคะขนมข้าวพองอบกรอบ
โอ้ โอ้ อ๋อ อันนี้พี่เหรออันนี้พี่เหรอครับ
อันนี้เป็นไวน์อินทผลัมออร์แกนิกค่ะ
โอ้เป็นไวน์อันนี้เด้อันนี้เด้
นี่ก็ไวน์เหมือนกันแต่นี่จะหมักนานกว่า
ว้าอัน
อันนี้450อันนี้ 350อันนี้100เดียว
โอ้โอ้ ระดับความมันอันนี้แอลกอฮอล์นี่ตัวเลือดดีกรีมัน
อันนี้ค่ะมันหมักนานไงคะ
อ๋อ
ยิ่งนานยิ่งอร่อย
แม่นแม่นอยู่ดอก
เรียกลม
<laughs> ครับครับครับคือ ครับ มาทางนี้ครับพี่น้อง ได้ข้าวต้มมัดพร้อมที่มองนี้ครับ พี่น้อง
ขอทางเลยค่ะมันหนักค่ะขอทางเลยค่ะ
ด้วยหลายหลายหลายร้านอยู่พี่น้อง ครับ สวัสดีครับ มาแต่ช่างเดินเนาะครับ อยู่บ้านเลยครับ โอ้ผมบ่าวภูไทบ้านแวงครับ มาหาเลาะเบิ่งงานเพิ่นนะครับว่าเพิ่นจัดแนวเลอนะครับ <laughs> ก็ได้ลงคลิปเพื่อพี่น้องเบิ่งโอ้ผักนี่ ผู้เอาบ่ บ่ อันนี้ อันนี้ผักอันนี้นี่ ใหญ่เท่าเนาะเอ๊ะแล้วเรากินใหญ่อยู่นี่นะ ดอกอันเอชมบ่
กินได้หมดแล้ว
โอ้ โอ้ แบบหินได้บ่แบบหิน โอ้โห เออหินเนาะ โอ้มาคักคักอยู่ที่ผมครับขนาดนี้ บ้านโคกง
อันนี้ของบ้านโคกง
ครับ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  เนาะ
คือยังออกนะ
ครับหลายร้านอยู่ครับพี่น้อง เอาคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับเพราะว่า ผมก็ใช้คลิปหลายคลิปอยู่มาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ที่เจอกดไลค์กดแชร์เลยเด้อพี่น้อง ครับเอาแค่นี้ก่อนครับ
สาขามาถูก
ไปคนเดินนะนุ่ม
ปีหนึ่งคน อันนี้ตำบลไหน